ตำบลวังทองนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับคุณพ่ออมรินทร์สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อืม
คุณพ่อครับพ่อได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากับสินค้ากับพืชประเภทไหนนะครับ พืชอะไรนะครับ
ก็หนึ่งก็คือผักชีไปเรื่อย
ครับ
ตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยยังยังยังไม่ได้ถอน ก็มาฉีดทดลองดู
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ย ทาง คุณเกียรติเนาะมาแนะนำให้ทดลองก่อน ให้ฉีดสามวันจะเห็นผลก็เลยทดลองมาฉีดครึ่งแปลง
ครับ ครับ
แปลงนี้ก็อยู่ประมาณสองงานกว่า สามงาน
ครับ
ก็มาความแตกต่าง ช่วงนั้น งามเร็ว
ครับ
และการถอนเนี่ย มันไม่แน่น ดินมันจะซุยเนาะล้วนซุย
ครับ
ถึง ด้านหัวมุมฝั่งโน้นเนี่ยไม่ได้ฉีด คืออยากเปรียบเทียบ
ครับ
แต่ด้านโน้นเนี่ยมันจะดินแน่น ดินแน่นกว่ากัน
ครับ
มันจะขาด ถ้าเราถอนเนี่ย ถ้ามันแน่นแล้วมันขาด
ครับ
แต่ฝั่งนี้มันถอนง่าย
อืม
ก็ ถอนอยู่สองอาทิตย์ถึงเสร็จ หลังจากเสร็จแล้วเราก็นำ นี่แหละอาหารพืช super four in one หรือ เอ่อ อาหารปุ๋ยอาหารของเราเนี่ยมาฉีดซ้ำอีกนะครับ
ครับ ครับนี่นี่ฉีดได้กี่วันแล้วพ่อตัวนี้
อันนี้ฉีดได้เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่ปลูกใหม่ๆมันก็จะล้มมันนี่ แต่เนี่ยฉีดได้ประมาณ
ครับ
เจ็ดแปดวันแล้ว
เจ็ดแปดวันเนาะเอาเดี๋ยวซูมหน่อยกล้องซูมหน่อยเนาะกล้องมาใกล้ๆหน่อยกล้อง
เออ ครับ มัน มันมันเริ่มขึ้นแล้ว มันเริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย
แต่ก่อนมันจะเรียบกับดินใช่ไหมพ่อ
ฮะมันคือเราเราเรานั่งนั่งเนาะ
ครับ
นั่งถอนอย่างเงี้ย มันมันจะได้ทับกันเลย แล้วก็มันก็ตัวต้นเล็กๆกันนะ
ครับครับ
ครับ เนี่ย
นี่ประมาณกี่วันแล้วนะครับพ่อนี่
ก็เจ็ดวันแล้วครับ
เจ็ดวันเนาะ
อ่าตีไปอาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อ่านี่ฉีดครั้งเดียวเนาะครับ
ครับฉีดครั้งเดียว แต่ยังไม่ได้ซ้ำนะครับยังไม่ได้ฉีดซ้ำ
ก็ นะครับก็ซ้ำ ครับปกติแล้วตัวนี้จะจะจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเก็บเกี่ยว
ตามปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณยี่สิบวันถึงจะได้ถอนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแต่ตัวนี้เราได้เจ็ดวันยาวแล้วถ้าฉีดอีกรอบหนึ่งน่าจะน่าจะลดย่นระยะเนาะครับ
ครับ ครับครับ จะ น่าจะย่นระยะได้ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องมาฉีดอีกดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ โอเค
แต่ขณะนี้ก็ถือว่า งดงามแล้วก็ให้ว่า
พอใจเนาะครับ
ได้ความพอใจอ่ะพอใจ
ครับ พอใจเนาะครับโอเค
ครับเห็นเห็นเห็นผล
โอเคเนาะครับเอาเดี๋ยวเรานี่นี่เป็นของผักชีใบเลื่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปของพ่ออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือลำลำไยนะครับเอาไปทางนี้เลยเนาะ
ครับ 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 ก็คือลำไย ลำไยและมะม่วงนะครับ
อ่าไปตรงนี้
ครับ
นี่ลำไย ลำไยปีแรกเนาะครับพ่อปีแรก
ครับปีแรกล่าสารปีแรกนะครับ ปีแรก
อ่าซูมหน่อยกล้องซูมหน่อย
เนี่ย
นะครับ อ่าก่อนก่อนที่จะฉีดมันจะเป็นยังไงพ่อ มันจะ
ตอนช่วงนั้นน่ะ มันลูกเล็ก ๆ เพราะว่ามันมันเพิ่งออก
ครับ
นะครับ ลูกเล็กออกแดงๆ พอดีมาฉีดเนี่ย คือชุดนั้นเนี่ย คุณเกียรติเนาะ
ครับ
บอกว่าฉีดเนี่ยจะเห็นผลภายในเจ็ดวัน
ครับ
พอดีผมก็ให้เวลาว่า เอ๊ะ ถ้าพืชผมงี้ก็น่าจะตีไปสิบวัน แต่ความแตกต่างเนาะ
ครับ
ความแตกต่างระหว่าง ลูกเนี่ย
ครับ
ลูกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยออกออกออกสีแดงๆน้ำตาล
ครับ ครับ
แต่พอมาฉีดเนี่ย ประมาณเจ็ดแปดวันแปดวันเก้าวันเนี่ย มันจะออกสีเขียวนวล
สีเขียวนวลเลย
เออ เพราะว่าตอนนั้นนะทดลองทดลองไม่มาก ทดลองอยู่ประมาณสามสี่ต้น
ครับ แต่ตอนนี้พ่อทั้งสวนแล้วเนาะครับทั้งสวน
เออ มาเนี่ยก็เลยฉีดทั้งสวนเลยครับ
อ่าเป็นยังไงเนาะครับ ผลงาน
ครับผลงานไปดูกันครับ
เอาไปดู เอาเดินดูเนาะ
อ่าเดินดู